รีไปไหนมาคะ
อ๋อเอ่อพอดี ทีมแม่แม่ ติด หวัดหมดเลย สิบเจ็ดคน
โอ้โห
เหลือสามคนเนี่ยที่มาได้นี่ก็ติดแต่เพิ่งหายไป
เหลือสามคน อ๋อ
หายเรียบร้อยแล้วพร้อมซ่าได้
พร้อมซ่าแล้ว
หายค่ะ
ไม่หายไม่หายพี่นุ้งมาแล้วมาแล้วค่ะหาย
หายแล้วค่ะหายแล้วค่ะคิดถึงค่ะยี่สิบวันแล้วไม่ได้เจอ
หายแล้วค่ะคิดถึงคิดถึ ง
คิดถึงใคร คิดถึงไรอันค่ะ
คิดถึง ลูกชายสุดหล่อ
ลูกชายชื่ออะไร
ไลอันค่ะ
สำหรับสำหรับแม่แม่ที่ถามถึงนะคะ แม่แม่ชลบุรีหายไปไหนนี่แม่แม่ชลบุรีเหมือนเมื่อกี้จะเจอกลุ่มแม่นางฟ้าด้วยนะคะ แม่นางฟ้าก็มานะคะ วันนี้ แต่วันนี้
อากาศเป็นใจ
วันนี้อากาศ
อากาศเป็นใจค่ะ
อากาศ
ลม
อากาศแบบว่า
ลมฝนเริ่มมาแล้วค่ะ
ขอให้มาแต่ลมเนาะ
ไม่เอาทั้งลม
ตอนนี้ ยังพอมีดาวยังพอมีดาว แต่ลมแบบ แต่ลมแบบเย็นมากเลยนะคะ
นี่ไงแก๊งนางฟ้ามาแล้ว แก๊งนางฟ้ามาแล้วค่ะ
แม่แม่แก๊ง
แก๊ง
แก๊งนางฟ้า
สะพานใหม่สะพานใหม่
อันนี้สะพานใหม่สะพานใหม่มากี่คนวันนี้
วันนี้มาประมาณสิบกว่าคน
ใหม่มารถสองคันนะวันเนี้ย
สิบกว่าท่านนะคะ
มาสองคันมาอีกคันหนึ่ง
มาสองคันเลย
ใช่
แม่นางฟ้ามากี่ท่านวันนี้
หนึ่งคัน
ท่านค่ะ
เป็นตัวแทนของแม่นางฟ้านะคะ
อ่าค่ะใช่ใช่
อันนี้เป็นแม่สะพานใหม่
ใช่ค่ะ
กลุ่มใหญ่อยู่ตรงไหนไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปย้ายรถยังไม่ถึง เดี๋ยวขอไปย้ายรถก่อน
ค่ะค่ะ
กำลังมาอีกกลุ่มนึงประเด็นคือออก